สวัสดีครับ พบกันนะจากช่อง Wongautocar เช่นเคยนะครับ ข้างหลังของเรามากันแล้ว New Kia Carnival HEV นั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดของตัวรถว่าจะน่าสนใจอย่างไรบ้าง แต่ขอบอกได้เลยว่า detail เขาเยอะมากจริงๆ ไปไปรับชมกันได้เลย เริ่มกันที่ดีไซน์แล้วก็ขนาดของตัวรถนะครับ Kia Carnival เนี่ยเรียกได้ว่าเขาออกแบบมาเพื่อคนมีครอบครัวจริงๆครับรองรับการเดินทางไปไหนมาไหนได้สักประมาณ เจ็ด คนกำลังโอเคนะ รูปทรงรูปร่างหน้าตาทำมาดูดุขึ้นครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยความยาวเรียกได้ว่ายาวมากๆประมาณ ห้าจุดหนึ่ง เมตรนะ แล้วก็ที่เด่นของเขาเลยในการเดินทางใช่ไหมก็รองรับนะ wheelbase สามพันเก้าสิบมิลลิเมตรคือเรียกได้ว่าสะดวกแล้วก็ขนาดความกว้างการเดินทางสะดวกสบายแน่นอนทุกที่นั่งแบบนี้เลยนะครับ โอเคเราพามาดู in detail นิดนึง โลโก้เกียร์นี่รูปแบบเป็นอย่างนี้แล้วนะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนะครับ ตัวรถเนี่ยทำมาดูดุขึ้นมากๆเลย คือภาพจำแล้วก็ภาพลักษณ์ของการดีไซน์ของเกียร์เนี่ยเราจะเห็นได้ในหลากหลายเรื่องอาซีรีส์เกาหลีอะไรแบบนี้แล้วรูปทรงมันจะดูหล่อแล้วก็ มันดูสวยแบบนี้เลยนะครับ คันที่เรากำลังถ่ายอยู่เนี่ยเป็นสีดำนะ เขาจะตัดพวก กระจังทางด้านหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับ ปัดออกแบบ ทองทอง แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ทำมาเป็นดีไซน์คล้ายๆกันนะ เป็นสีแบบออกทองทอง เทาๆแบบนี้เลยนะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ทำงานได้ดีมากๆครับ จับคู่กับเซ็นเซอร์รอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเลย แล้วก็กล้องทางด้านบนมีเกี่ยวกับเรื่องระบบช่วยขับขี่ครับ Adaptive Cruise Control แล้วก็มี Lane Assist ทั้งๆที่เราไม่ต้องเปิดระบบ Adaptive ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็มีการแจ้งเตือน Blind Spot มีการแจ้งเตือนเป็นแบบมุมอับสายตา ระบบเบรกอัตโนมัติก่อนการชน ระบบแจ้งเตือนทางด้านหลังคือมีให้ครบจบตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยก็ว่าได้นะครับ คันที่เรากำลังถ่ายอยู่เนี่ยเป็นรุ่น Luxury นะเขาจะมี สอง trim นะครับ ก็คือเป็น Premium แล้วก็ Luxury นะ จุดสังเกตคือง่ายนิดเดียว ให้เพื่อนๆมาสังเกตตรงชุดไฟหน้าของเขาครับ ถ้าเป็นตัว Luxury เนี่ยเพื่อนจะได้โคมโปรเจคเตอร์แบบนี้สี่ลูก แบบนี้เลยนะ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ครับที่เขาจะ สวิตช์เป็นกับไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ทางด้านล่างเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไฟตัดหมอกแสงสีขาวแบบนี้เลยนะ มีสองสล็อตแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวพรีเมียมเนี่ยอาจจะไม่ได้นะ อาจจะได้เป็นโคม reflector ครับผม แล้วก็ทางด้านในตรงนี้เนี่ยจะเป็น ไฟเลี้ยวนั่นเองครับดีไซน์ลายล้อครับทั้งสองรุ่นย่อยเนี่ยเรียกได้ว่าออกแบบมาเหมือนกันเลยนะครับจะเป็นสีเทาเป็นหลักแบบนี้เลยนะครับมีโลโก้เกียร์ตรงกลางเป็นสีเทาอ่อนเนาะยางเนี่ยจะได้กู๊ดเยียร์ครับขนาดเดียวกันเลยก็คือ สองสามห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเก้า ทั้งล้อหน้าและล้อหลังเนี่ย sizing เดียวกันเลยแล้วก็ทั้งสองรุ่นย่อย sizing เดียวกันเลยกระจกมองข้างครับด้านบนเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะแล้วก็มีตัดสีดำข้างล่างตรงนี้เนาะแล้วก็นี่จะมีไฟเลี้ยวให้แล้วก็กล้องสามร้อยสิบองศาของเขานั่นเองครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้มี blind spot มาให้นะครับที่เขาทำงานพวกการแจ้งเตือนต่างๆนะรวมทั้ง exit safety ด้วยนะแล้วก็ด้านบนครับตัว rack ของเขาเนี่ยแข็งแรงมากๆรองรับการแบบขนสัมภาระได้ถึงหนึ่งร้อยโลขณะที่รถวิ่งนะแล้วก็ถ้ารถจอดสนิทเนี่ยรองรับได้ถึงสี่ร้อยกิโลเลยทีเดียวถ้าเป็นตัวท็อปครับเพื่อนๆจะได้ตัวซันรูฟหนึ่งตอนแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทางด้านหลังได้อีกหนึ่งตอนแบบนี้เลยนะ มือจับประตูครับจะเป็นตัด two-tone แบบนี้นะครับมีสีเทาตัดสลับกับสีตัวรถนะแล้วก็มีปุ่มกดเพื่อล็อกแล้วก็ปลดล็อกนั่นเองครับเนี่ยเห็นว่ากระจกพับแล้วแบบนี้นั่นเองครับนี่กดอีกครั้งหนึ่งก็ปลดล็อกแล้วเนาะ รวมทั้งมือจับประตูครับตัวประตูเนี่ยก็กดเพื่อปึ๊บเขาจะเปิดให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะแล้วก็ถ้าตรงนี้ครับ จะมีปุ่มที่ไว้สำหรับกดเพื่อประตูปิดปึ๊บ นี่ แบบนี้เลยนะมันเป็นออโต้ทั้งสองบานเลยนะครับนอกจากนี้ตัวรถเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันเปิดประตูอัตโนมัติทั้งบานผู้นั่งตอนสองแล้วก็ tailgate ด้วยนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะมันจะมีเสียงตีดตีดตีดแล้วก็เปิดให้อัตโนมัติง่ายๆแบบนี้เลยเห็นว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะไม่ต้องไปกดรีโมทไม่ต้องมากดตรงนี้นะครับอันนี้แล้วแต่สะดวกแต่ว่ามีฟังก์ชันนี้ก็ง่ายต่อการขึ้นลงรถสำหรับคนที่อาจจะมือไม่ว่างหรืออะไรอย่างนี้เนาะเราถอยมาให้ดูด้านข้างเต็มๆของตัวรถว่าจะหล่อแล้วก็สมส่วนขนาดไหนนะครับนี่เป็นไงดูใหญ่แล้วก็ดูยาวกว้างมากๆครับระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแมคเฟอร์สันสตรัทนะครับพร้อมคอยล์สปริงแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นมัลติลิงค์สอดรับในการขับขี่ได้ดีตรงนี้ก็จะมีการออกแบบลวดลายนี่สร้างกิมมิคของตัวรถได้ดีไม่น้อยครับเป็นสีแบบออกทองๆนะแล้วก็เพื่อนๆจะสังเกตตรงกระจกทั้งสองบานตรงนี้ sizing ค่อนข้างใหญ่นะครับมีม่านให้มีอะไรให้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็น privacy guard เนาะแล้วก็ให้ดูดีไซน์ทางด้านหลังครับมี shark fin นะแล้วก็เป็นสปอยเลอร์มีกล้องมองทางด้านหลังแบบนี้นะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนจะซ่อนอยู่ทางด้านบนตรงนี้เนาะมีตรงไล่ฝ้านู่นนี่มาให้ให้ดูทางด้านหลังเต็มๆว่าจะหล่อขนาดไหนโอ้โห sizing คือแบบเต็มมากๆแล้วก็นี่โลโก้เกียร์นะครับแล้วก็ไฟเบรกนี่ไฟหลังกลางคืนจะเป็นดีไซน์แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไฟลงไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี เต็มระบบเนาะ โลโก้ Carnival นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังให้มาครบจบ นะครับแล้วก็มีเขียนว่า เอช อี วี ตรงนี้นั่นเองอย่างที่บอกไปครับฝาท้ายเนี่ยสามารถเปิดได้หลากหลายรูปแบบนะครับเนี่ยให้เรามายืนทางด้านท้ายตัวไฟมันจะกระพริบแล้วเขาก็จะเปิดเองอัตโนมัติแบบนี้ทั้ง บานท้ายแล้วก็บานสองฝั่งเนาะ แล้วก็เราจะให้ดูถึงคือที่จริงอ่ะมันก็จะมีระบบ walk away ก็คือถ้าเราไม่ได้ยืนนานตัวฝาท้ายเนี่ยเขาจะพับให้เองอัตโนมัตินี่เขาก็มีเสียงการแจ้งเตือนปิ๊บปิ๊บแล้วก็มีไฟเลี้ยวขึ้นแบบนี้นะครับเขาก็ปิดให้อัตโนมัติแบบนี้ ถือว่าค่อนข้างดีนะ บางคนอาจจะไม่สะดวกในการที่เราจะไปกดหรืออะไรก็ตามนะครับ ถือว่าเออให้มาค่อนข้างเยอะนะแล้วเราก็ลองระบบกันหนีบนิดนึงนะครับเอ๊ะต้องปลดล็อกรถก่อน <laughs> โอเค อ่ะ อ่ะลองดันปุ๊บอุ้ยเบามาก แบบผมแทบไม่ได้ออกแรงอะไรเลย เขาก็หยุดแบบนี้แล้วนะครับ อ่าแล้วเราก็ลองดูซิถึงตัวกันหนีบทางด้านบน อ่ะ กดปุ๊บ โอ้เบาจริงๆ แล้วเขาก็เปิดขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับ เราจะลองเปิดสุดก่อน อันนี้คือสุดแล้วนะ แล้วก็ให้ดูว่า <laughs> ส่งประมาณสามกำปั้นนะครับ ถึงจะถึงทางด้านบน เรียกได้ว่ามันมันสูงมากนะการเข้าออกหรือว่าไปในสถานที่ที่แบบอาจจะในห้างหรืออะไรเงี้ย เวลาเปิดต้องระวังนะ แล้วเขาก็มีแบบมือจับอย่างนี้นะครับ เป็นปุ่มพับแล้วก็ปุ่มพับออโต้อะไรอย่างนี้ให้อัตโนมัติเลยนะ ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลยนะ เราสามารถเซตจากตรงนี้ได้แล้วก็เซตจากในจอได้เช่นเดียวกัน ที่เก็บสัมภาระทางด้านหลังนะ เรียกได้ว่าลึกมากๆครับ มีพื้นที่มี space ให้เราแบบจับเก็บสัมภาระได้แบบเต็มที่เลย รวมทั้งครับเขาคิดมาอีกแล้ว ก็คือการที่ตัวเบาะเนี่ยมันจะพับแล้วก็แฟลตลงไปทำให้เพิ่มพื้นที่ ในการที่เราจะไปแคมปิ้งหรืออะไรได้ดีไม่ไม่น้อยนะฮะ อ่ะเราทำให้ดูทำยังไง ให้เราจับทางด้านหลังนี้ครับ เปิดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ยกปุ๊บ แล้วก็มันลงไปแบบนี้เลยนะ แต่มันติดตรงหัวหมอนนี่ครับ หัวหมอนเนี่ยเราอาจจะต้องทำการ ไอ้นี่เขาก่อนนะ เลื่อนลงมาให้มันเป็นที่สุดก่อนนะครับ ถึงจะพับลงไปได้นะ เพราะว่ามันจะติด เนาะลงมาแบบนี้ปุ๊บ นี่ลงมาแบบนี้ เอาใหม่ จับยก เขาบอกว่าใช้เวลาห้าวิ ก็ห้าวิจริงๆอ่ะ เห็นปะพอพับลงไปแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าแฟลตแบบนี้เลยนะ เวลายกขึ้นก็ง่าย อ่ะ เดี๋ยวเราเอาลงให้ดูก่อนนะครับ เอาหัวหมอนลงไปก่อนปุ๊บ อ่ะ แบบนี้แล้วก็ชึบ เนี่ย แล้วลงไปแบบนี้เลย <laughs> คือ แฟลตจริงๆนะเพื่อนๆ เราจะให้ดูว่า นี่เห็นปะ มันแฟลตแบบนี้เลยนะครับ ช่วยเพิ่มพื้นที่ในห้องโดยสารได้ดีไม่น้อย แล้วก็ถ้าเวลาเอาขึ้นเนี่ยเราแค่จับแล้วก็ปลดล็อกเขายกขึ้น นี่ดันไปแบบนี้ แล้วก็จับแบบนี้แล้วก็ดึงมา เนี่ย จบ ง่ายไหมโคตรง่าย เนี่ย เนี่ยแล้วก็แบบนี้ โอ้โห ง่ายสุดๆ <laughs> มาดูพื้นที่ข้างในนะครับ ลึกมากๆเลย เก็บของเอยอะไรเอยได้สะดวกมากๆครับ แล้วก็มีที่ใส่ของเนี่ยมีช่องเก็บของ ตรงนี้อีกนะ เห็นปะ อ่า แล้วก็จะมีที่แขวนของครับ แล้วก็มีไฟทางด้านหลังให้ตรงนี้ นะฮะ แล้วก็มี power outlet ให้ตรงนี้ แล้วก็มีที่แขวนของอีก มาดูผู้นั่งแถวสองกัน นี่กดง่ายๆเลยไม่ต้องกระชากนะ กระชากก็ได้ที่จริง แต่ผมว่ามันดูไม่พรีเมียมนะ เรากดปุ่มง่ายๆแบบนี้เลย แล้วก็ให้ดูการเปิดเห็นไหม sizing เขาจะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าข้อน่าสังเกตอยู่นิดนึงตรงที่ว่า เวลาเราก้าวขึ้นลงเนี่ย มันอาจจะดูสูงไปสักนิดนึงนะ ถ้ามันมีสักประมาณสอง สอง step หรือว่าทำเป็นแบบมี ช่องให้เราแบบก้าวขึ้นไประดับหนึ่งแล้วค่อยขึ้นไปเนี่ย ผมว่ามันจะ work มากๆครับ แล้วก็ล็อกเด็กจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ ของประตูทั้งสองฝั่งเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวพรีเมียมหรือว่าตัวท็อปอะไรอย่างนี้นะ เบาะครับสำหรับตัว Luxury จะสามารถปรับเข้าออกได้ก็คือ ตรงนี้เขามีสัญลักษณ์ก็คือให้เพื่อนๆอย่างนี้ปุ๊บแล้วดันสไลด์ไปแบบนี้ได้เห็นปะ หรือเพื่อนๆจับปุ๊บแล้วก็ดึงมาแบบนี้ได้ มันมันเข้าออกได้ทั้งสองเบาะเลยนะครับ แล้วก็ปรับตรงเนี้ยจะเป็นการสไลด์ถอยหลังอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าทำมือเดียวมันอาจจะลำบากนิดนึงนะ แล้วก็เบาะเนี่ยจะเป็นแบบ captain seat ครับ นี่เห็นไหม แบบนี้มี ISOFIX ให้ทั้งสองตำแหน่งนี้แล้วก็สองตำแหน่งหลังนะ แล้วก็รวมทั้งครับเพื่อนๆสังเกตตรงนี้ จะเป็นการปรับแบบไฟฟ้า แล้วก็รวมทั้งเขาจะมีแบบพวกปรับเร็วๆ reset เร็วๆ หรือว่าจะเป็นกดเพื่อ relax นี่ เห็นไหมเขาจะมีตัวที่รองต้นขามาให้ด้วยนะครับ ทั้งสองตำแหน่งคือเหมือนกันทั้งหมดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของตัว Luxury นะครับ สังเกตง่ายๆเลยคือสีของเบาะครับ ถ้าเป็นตัว Luxury มันจะเป็นโทโทนดำตัดน้ำตาลแบบนี้นะ แต่ถ้าตัวพรีเมียมจะเป็นสีดำเทาเนาะ แล้วก็ข้างบนครับเขาจะทำมาเป็นสีแบบครีมอ่อนนะครับ แล้วก็เนี่ยมีม่านมี moonroof เปิดได้นะครับ มีเปิดไฟช่องแอร์อยู่ทางด้านบนนะฮะแบบนี้เลยนะ แล้วก็การเปิดของสวิตช์แอร์ของผู้นั่งตอนสองเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ แยกโซนมีเป่าขาเป่าตัวเพิ่มระดับความแรงได้ ปรับอุณหภูมิได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มี power outlet ตรงนี้ มีที่วางแก้วตรงนี้นะครับ มีที่วางของตรงนี้อีกเล็กๆน้อยๆ ช่องชาร์จ ยู เอส บี ก็เยอะเหมือนกันเพื่อนๆดูดิตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีมาให้รวมทั้งเบาะผู้นั่งตอนหน้าเนี่ยสามารถปรับได้จากตรงนี้เนาะ แล้วก็ตาข่ายวางของปรับของตัวที่เปิดปิดประตูนะครับ มือจงมือจับมีให้ตามปกติเขา หุ้มหนังมาหมดเลยแบบนี้นะ โอเค มาดูกัน นี่ ก็สไลด์เนียนๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็การจับขึ้นเนี่ยเห็นปะเวลาผมก้าวขึ้นอ่ะมันค่อนข้างสูงนะอ่ะผมสไลด์เบาะไปให้ดูกัน โอ้โหสไลด์ได้โคตรเยอะ เยอะมากนะฮะแล้วก็อ่ะผมก้าวขึ้นเห็นปะ การที่ผมยกขาขึ้นมาขนาดนี้เนี่ย <laughs> มันสูงนะ <laughs> ถ้าคนมีอายุหรือว่าเด็กอย่างเงี้ยผมว่าอาจจะขึ้นยากนิดนึงนะครับ ถึงแม้ว่าเขามีมือจับตรงเนี้ยให้เราก้าวขึ้นเนาะ อึ๊บ นี่แบบนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็จะทำการปิดจากตรงนี้ปุ๊บ นี่ เบาะมีความ เอ่อสูง สัมผัสแรกเลยคือสูงเรานั่งแล้วเรารู้สึกว่าตัวเราลอยมากกว่าเบาะผู้นั่งตอนหน้าอีกนะ อันนี้ก็อาจจะทำให้คนรู้สึกว่ามันไม่อ้วกแตกเนาะ แล้วเราก็จะปรับปุ๊บสไลด์ให้ดู โอ้โห สไลด์โคตรเยอะแล้วก็รางสไลด์ของเขาเนี่ยคือ smooth ครับ แล้วก็เนียน คือผมว่าเขาเลือกคุณภาพดีนะ อ่าเห็นไหมไหลลื่นปื๊ดแบบนี้เลยนะ รวมทั้งถ้าเราขยับมาด้านข้าง เห็นปะเพิ่มพื้นที่ให้เราสามารถ walk เนี่ยแล้วเข้าไปของผู้นั่งตอนสามได้แบบดีมากๆเลยครับ แล้วผมจะลองปรับไฟฟ้าให้ดูนิดนึง นี่เห็นนะ ตัว กัปตันเนี่ยเขาจะอิงไปกับของตัวเบาะแบบนี้นะครับ อืม นี่มีลำบงลัมบ้าให้ด้วยนะ อ๋อ ปรับการเอนอ่ะผมปรับตัวนี้ให้ละกัน ปึ๊บ ก็จะเป็นการปรับของที่รองน่องด้วยนะ โอ้ เขาปรับเยอะแฮะ นี่ปรับเอน แบบนี้ผมว่ามันน่าจะติดนะครับ เราอาจจะต้องขยับ แล้วก็ขยับอึ๊บมาแบบนี้นะ แล้วก็มันถึงจะเป็นการเอนของตรงนี้ได้นะครับ ไม่งั้นอ่ะมันจะติดตรงการออกแบบทางด้านข้างเนาะอืม ตรงนี้เดี๋ยวเราเลื่อนไป ติดแล้ว โอเค นี่ เห็นปะเป็น position ที่สบายมากๆ แล้วก็เรามาคำหาปุ่ม มันจะมีโฮเพื่อให้มันปรับกลับมาอัตโนมัติแบบนี้นะ นี่ อืม อ่ะแล้วเราลองปรับ ตัวกัปตัน seat นะครับ กัปตัน seat เนี่ยจะค่อนข้างดีไซน์ดู แน่น อาจจะไม่ได้มีล็อกกึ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 กอะไรนะครับ มันจะเป็นขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็เราขอลองกดเพื่อให้มัน ปรับนี่ อืม หัวหมอนเหมือนแบบทรงมิกกี้อ่ะ โอ้โห มัน support ทางด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้เลยนะ ว้าว สบายนะ อืม เนี่ยเห็นว่าปรับจากตรงนี้ได้นะครับ โห โห โอ้ย แต่แต่เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราเลื่อนไปไม่พอนะครับ ถ้าเราเลื่อนไปไม่พอนะ ขาผมจะติดของผู้นั่งตอนหน้านะครับ หรือว่าผู้นั่งตอนหน้าเนี่ย เลื่อนมาเยอะไอ้ที่รองต้นขามันจะติดนะ แต่เนี่ยก็เป็น position ที่เราสามารถนอนได้เลย <laughs> โอเค กดรีซูมกลับมาก่อน เออ one touch จริงจริงๆนะ กดทีเดียวทั้งปรับให้เรานอนแล้วปรับให้เราเอนขึ้นแบบนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าการออกแบบของตัวเบาะ ตัว Luxury เนี่ยเบาะมันรองถึงต้นขาของผมเลยนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นจากในจอนะครับ เพราะว่าตอนที่เราเดี๋ยวเราจะได้ทดสอบตัวพรีเมียมนะครับ ตัว Luxury เราจับฉลากแล้วมันไม่ได้ เอ่อตัวนั้นอ่ะเบาะมันค่อนข้างสั้นครับ ตัวนี้คือได้ได้เต็มขาถึงผมอ่ะผมรู้สึกว่ามัน support เราทุกส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นความกว้าง หรือแม้กระทั่งเอ่อที่รองต้นขาคือมัน perfect หมดเลยนะครับ ตัว Luxury ผมว่า คนน่าสนใจเยอะกว่านะ แต่ว่าพอมันเป็นตัวพรีเมียมเนี่ย มันปรับหันหน้าเข้ามากับคนผู้นั่งตอนหลังได้เหมือนเรากำลังนั่งอยู่ในเล้านั่งคุยกับเพื่อน มันก็อีกแบบอ่ะ มันคือมันเป็นรถคนละสไตล์อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าชอบรูปแบบไหนเนาะ อืม เนี่ยเห็นปะ เนี่ยปรับแอร์จากตรงนี้นะครับ เปิดไฟ ปิดตัวม่านจากตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยเปิดตรงซันรูฟได้มีที่กันทางด้านบนให้นะครับ นะ จบนะครับ โอเคนะ ทางด้านนี้เนี่ยแล้วก็มีม่านให้นะครับ คือตัวม่านเนี่ยก็ออกแบบมาดีทึบแสงแล้วก็คนส่องจากด้านนอกเนี่ยก็ไม่เห็นข้างด้านในด้วยนะ อืมเนี่ยมีเบาะ ventilation แล้วก็มีตัวที่เป่าพัดลมร้อนแล้วก็ลมเย็นนะครับ ของผู้นั่งสองฝั่งแบบนี้เลยนะ คู่หน้าก็มีด้วยนะครับ เพราะว่าตัวพรีเมียมตัวเริ่มต้นนะ ไม่มีเลยเนาะ แล้วก็กระจกไหนดูซิเปิดสุดไหม ขอดูม่านนิดนึง อาจจะไม่สุดนะได้ประมาณนี้นะครับ โอเค เนี่ยที่วางแก้วก็เยอะ ข้างประตูก็มีตรงนี้ก็มี โอ้โห คือ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆคันนี้ แต่แบบผมอาจจะไม่ค่อยชอบสีของตัวเบาะสักเท่าไหร่นะ อยากให้มันเป็น เอ่อเบาะโทนดำหรือว่าให้มันแบบดูน้ำตาลเข้มกว่านี้ อันนี้มันน้ำตาลแดงไปหน่อยน้ำตาลอิฐอ่ะ อืม โอเค เราไปผู้นั่งตอนสามให้ดูกัน เนี่ย ก้าวไปง่ายๆเลยนะ แล้วก็เดินไปหาตอนหลังแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เราสามารถใช้เชือกทางด้านหลังเนี่ย ดึงแล้วก็เลื่อน สไลด์แบบนี้ได้ด้วยนะ <laughs> เพื่อนดูดิอือ แบบนี้ได้ด้วย เออ คือถ้าเป็นตัวพรีเมียมเนี่ย เราจะสามารถดึงสลักแล้วให้มันสไลด์ไปข้างหน้าได้นะครับ แต่เนี่ยมันเป็นการสไลด์แบบซ้ายขวาเนาะ อืม อ่า เราเนี่ย เราเลื่อนจากตรงนี้ได้ด้วย นี่ อันนี้เป็นการปรับที่รองต้นขานะครับ เออ โอ้ย ปรับให้ต้นขามันยืด แล้วก็เข้าออกได้แบบนี้เลยนะ เจ๋งดี เนี่ยเห็นไหม โอเคเลยสำหรับผู้นั่งตอนสามนะ เดี๋ยวเราก็จะ นั่งให้ดูว่าคลิปทดสอบนั่งแต่ละที่เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ผมต้องบอกได้เลยว่าเขาจะแยกเป็น สี่สิบ หกสิบ แล้วมันนั่งได้สบายจริงๆนะ สามารถพอยขาได้ ตรงด้านข้างมีที่วางแขนใช้ได้จริงนะครับ มีช่อง ยู เอส บี ทั้งสองฝั่ง แล้วก็มีที่วางแก้วทั้งสองฝั่ง คือทั้งสองฝั่งเหมือนกันหมด รวมทั้งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีม่านให้ครับ แล้วก็เนี่ยเห็นปะ เขาใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้ดีมากๆครับ แล้วก็กระจกมันจะไซซิ่งใหญ่เนาะ มีไฟ อ่านหนังสือให้นะครับ มีช่ององค์ช่องแอร์ให้ คือครบจบเลยคันนี้ แต่ตรงเนี้ยเสียดายน่าจะให้มาเป็นแบบหุ้มหนังสักหน่อยนะ เป็นชิ้นงานพลาสติกหมดเลยนะครับ ส่วนการปรับเอนเพื่อนๆก็ใช้ตัวเชือกตรงนี้นะครับ ดึงเห็นไหมมันก็จะเป็นการปรับของตัวเบาะแล้วนะ ปึ๊บ ดึงแบบนี้ ชึบ แล้วก็ดันไป เท่านี้เอง ผู้นั่งตอนหน้าฝั่งซ้าย นี่งาน detail ก็ตรงนี้จะเป็นหนังหมดเลยนะครับ เดิน piano black ปุ่มพับกระจกปุ่มล็อกประตูนี่มีให้มาครบจบเลยเนาะแล้วก็ชุดลำโพงลำโพงของเขาเนี่ยได้ลำโพง Bose นะครับ เฉพาะตัวท็อปเท่านั้นเนาะแล้วก็การปรับของ seat เนี่ยก็เลื่อนหน้าถอยหลังอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าอู้ยกยกได้ด้วยแฮะ โอเคเลย แล้วก็มีกล่องเก็บของมาให้นะครับ มีไฟข้างในให้ แล้วก็ชุด Ambient Light นูนนี่เดิน piano black ข้างบนหุ้มหนังมาทั้งหมด จอ Curve Display ของเขาที่ แบ่งเป็น สอง จอแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่วางแขนนู่นนี่มาให้เนาะ ฝั่งผู้ขับขี่ อืม นี่ ฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยผมต้องบอกว่าเฉพาะตัว Luxury นะครับ เพื่อนๆจะได้ set seat สองตำแหน่งรวมทั้งเพื่อนๆจะได้ Welcome Seat ด้วยนะ ทุกครั้งที่เราเปิดประตูครับ แล้วก็ลงรถนู่นนี่เขาจะเลื่อนออกให้อัตโนมัติเลย ปุ่มล็อกกระจกอยู่ทางด้านนี้ครับพับกระจกล็อก นู่นนี่นี่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วที่วางแก้วน้ำปรับ เฉพาะฝั่งคนขับเนี่ยจะมี lumbar support นะครับ เข้าออกขึ้นลงได้ตามปกติเลย sizing การนั่งผมว่ามันค่อนข้างเต็มนะครับ มี ventilation ให้ทั้งสองฝั่งเลยเนาะ การเปิดประตูเนี่ยเพื่อนๆกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ power off on door เนี่ยจากตรงนี้เปิด tailgate เปิดประตูนี่ได้จากตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เกี่ยวกับพวกระบบแอร์นะครับ เปิดฝากระโปรงหน้าก็อยู่ตรงนี้เนาะ แป้นเบรกแป้นคันเร่งเนี่ยเป็นแบบปกตินะครับ เป็นแบบแขวน มีที่พักเท้าให้ มีที่ เกี่ยวกับแบตเตอรี่จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ ของตัว HEV เนาะ แล้วก็นี่คันเกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่เป็นการหมุนเอาแบบนี้นั่นเองครับ เกียร์ park อาร์ เอ็น ดี มีให้ตามปกติเลย เบรกมือไฟฟ้า Drive Mode ครับ Auto Hold แล้วก็เนี่ย Ventilation มีมาให้ทั้งสองฝั่งเลย ระบบการแจ้งเตือนตอนถอยแล้วก็กล้อง สามร้อยสิบ องศาของเขานะครับ อ่ะเราปิดประตูให้ดูก่อน ปึ๊บ นี่เห็นไหมชัดนะ แล้วก็สามารถหมุนดูได้แบบนี้เลยนะครับ มีเส้น guideline บอกเนาะ สามารถดูมุมได้ เนี่ยดูมุมข้างล้อเนี่ยจำเป็นมาก เพราะว่าตัวรถมันยาวตั้ง ห้า เมตร มีความกว้าง มีความอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราตีโค้ง <laughs> ก็เป็นส่วนช่วยให้เราระวังได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ที่เขามีการปรับเปลี่ยนมาใหม่เลยคือตรงแผงนี้ครับ เพื่อนๆเห็นไหม hard key เอยอะไรเอยอาจจะไม่มีแล้วนะ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆ จอดิจิตอลครับ มีสัญลักษณ์รูปลูกศรแบบนี้กับ ตัวพัดลมนะ กดปุ๊บ เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับระบบแอร์นะครับ เนี่ยเพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิกดจากตรงนี้ แล้วก็หมุนตรงนี้จะเป็น อุณหภูมิเนาะ แต่ถ้าเรากดลูกศรปุ๊บ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก เอ่อหน้าจอ Setup หรือ Favorite นั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายไว้ใช่ไหม ถ้าเรากด Map ปุ๊บ ตัว Map เนี่ยเขาจะกลับไปหาของตัว Google Map ครับที่เราเปิด Apple CarPlay ไว้ หรือถ้าเรากด Media เขาก็จะเข้าหน้าต่างของตัว Apple CarPlay หรือ Android Auto อันนี้ผมชอบมากๆนะครับ แล้วก็ปุ่มคีย์ลัดตรงนี้เนี่ยเราสามารถ adjust ได้ครับว่าเราอยากจะดูระบบ Hybrid ดู Home ต่อ Bluetooth Driver Assistant นู่นนี่ได้ทั้งหมด แต่เหมือนเดิมครับ เขาไม่ได้ใส่ตัวคาเมล่ามาให้ของ สามร้อยหกสิบ องศา คือถ้าเพื่อนๆขับอยู่เนี่ยเขามีตรงนี้ให้ด้วยนะ เรากดไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาไม่มีให้ตั้ง เขาจะต้องมากดตรงนี้แทน มันแอบลำบากอยู่นิดนึงนะ <laughs> อันนี้อันนี้แอบหน่อยอยู่ แต่ตอนนี้ก็เป็นลูกลูกเล่นใหม่อยู่พอสมควรนะครับ ให้เราใช้งานเนาะ ปุ่ม Engine Start Stop อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านล่างมี ยู เอส บี Type C แล้วก็ชาร์จแบต แล้วก็ Power Outlet นี่ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะ มีที่วางของบุยางมา แล้วก็มีตัวแท่นชาร์จ wireless มาให้นะครับ ผมบุยางมาเหมือนกันเลย พวงมาลัยสามารถปรับได้หลากหลายทิศทางมากๆครับ กดลงตรงนี้ปุ๊บ ดึงเข้าออกขึ้นลง โอ้โห เยอะแยะเต็มไปหมดนะ แล้วก็การดีไซน์เนี่ยจะโอ้หนักมาก <laughs> การดีไซน์จะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับผมไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปเลือกหนังวัสดุมาค่อนข้างดี มีระบบช่วยเหลือการขับขี่มี Lane Assist ให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีฝั่งนี้จะเป็น Entertainment คำสั่งเสียงก็มี แล้วก็ Favorite Mode รวมทั้งตัว Paddle Shift ของเขาครับ มีบวกลบ ตรงนี้เนี่ยเขาจะใช้ในการถ้าเพื่อนๆขับอยู่ในโหมด Eco หรือโหมด Smart เนี่ยมันจะเป็นการปรับของตัว Regen ครับ มีหลากหลายระดับรวมทั้งมี Regen Auto ที่อิงกับรถคันข้างหน้าด้วยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนเป็นโหมด Sport ครับ มันจะเป็นการ change เกียร์ อันนี้ก็แล้วแต่ความสนุกของเพื่อนๆเลยเนาะ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนเอออะไรอยู่ด้านนี้ หน้าจอเรือนไมล์บอกหมดครับว่าตัวรถเหลือน้ำมันเท่าไหร่โหมดการขับขี่ ตัวรถ ready หรือเปล่าอุณหภูมิ แบต แล้วก็ระยะทางที่วิ่งมา การขับขี่เป็นยังไงนะครับ แล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์เนี่ยผมเข้าเกียร์ให้ดูก่อน แล้วเราเปิดไฟเลี้ยว เนี่ยเห็นปะเขาขึ้นจอแบบนี้นะครับ อืม ทางซ้ายแล้วก็ขวาเนาะ แบบนี้เลยนะ แล้วก็เขาถ้า อี วี ติดนะครับ เขาจะขึ้นตรงนี้ แล้วก็เนี่ยตัวรถมีออโต้โฮให้เช่นเดียวกัน ทางด้านบนครับก็จะมีกล้องที่ไว้สำหรับดูแทนอ่ามองกระจกมองหลังเนาะ นี่ปิดก็ได้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ผมปรับนู่นนี่ได้เยอะแยะเต็มไปหมด ตัวไฟข้างบนเป็นแสงสีขาวแบบนี้นะครับ เปิดตัว กระจก นี่เปิดจากด้านนี้ได้ทั้งหมดนะครับ ไฟเฟย แล้วก็ดูตรงนี้ปุ๊บ ผมชอบกิมมิคตรงนี้นะ คือเปิดแล้วเนี่ยเรา ยังไม่ใช้ไฟแล้วก็กดปิดกดเปิดได้จากตรงนี้ <laughs> มันน่ารักมากๆเลย จอกลางก็ถูกพัฒนาขึ้นนะครับผมให้ลูกเล่นหรือว่าการใช้งานเนี่ยเนี่ยมี map built-in ตัวรถด้วยนะ มีดูระบบขับเคลื่อนว่ากำลังทำงานอย่างไรนะครับ แล้วก็มีการเชื่อมต่อมี media มี Quiet Mode มีโหมด Relax มี Driver มีนู่นนี่ แล้วก็รวมทั้งแอปพลิเคชันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาพัฒนาหรือยังหรือว่าเขายังรออยู่นะครับ อันนี้ก็ค่อยว่ากัน